สวัสดีค่ะ Thaiban TV กับแอดมินหญิงนะคะ มาพบกันนะคะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยหนึ่งกุมภาหกเจ็ดนะคะ สูตรแอดมินสูตรที่หนึ่งนะคะ เด่นหนึ่งกับหกนะคะ ก็จะมีหนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด ครั้งแรกว่าเก็งหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งแปดไว้นะคะ แต่ตอนนี้ดับบนไปแล้วสำหรับหนึ่งเจ็ดของป้าแสงนะคะ ท่านผู้ชม ก็ลองดูท่านผู้ชมชอบตัวไหน อันนี้ก็จะเป็นสูตรที่หนึ่งพิกัดบนเจ็ดแปดเก้ากลัวมากๆคือเรียงนะคะสำหรับหกเจ็ดแปด แล้วก็เจ็ดแปดเก้านะคะสำหรับสูตรที่สองเด่นสี่กับหกนะคะ เด่นสี่กับหกก็จะมีตัวเจาะนะคะ สำหรับสูตรที่สองก็จะมี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่แปด หกศูนย์ หกหนึ่ง หกเจ็ด หกแปด สำหรับดับบนตรงๆก็สี่แปดดับของป้าแสงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ณ ตอนนี้ จะเหลือเลขอะไรเล่นดีนะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดนี้ ชอบเลขอะไรระหว่างเจ็ดกับแปดหรือตัวเลขอื่นๆสามารถแบ่งปันและ คอมเมนต์ขึ้นมาได้นะสำหรับสามตัวแอดมินก็ให้ไว้ตามนี้ทุกอย่างคือสูตรคำนวณนะคะท่านผู้ชมจะต้องเผื่อใจไว้นะก็จะมี ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ แปด หก หนึ่ง หก สอง เจ็ด หก แปด นะคะ หลายท่านรอคอยดับของป้าแสงดับบนตรงๆนะคะก็ เลขที่ไม่น่าลงทุนบนนะคะก็จะมี หกสอง ห้าห้า สี่แปด สามหนึ่ง สองสี่ หนึ่งเจ็ด ศูนย์ศูนย์ เก้าสาม แปดหก เจ็ดเก้า นะคะดับบนศูนย์ดับล่างเจ็ดจ้า